ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมส่งเสริมการเกษตรเขาเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการ 28 อัตรานะครับ 1. ตำแหน่งวิศวกรการเกษตรปฏิบัติการ จำนวน 2 อัตราวุฒิปริญญาตรีทางวิศวกรรมการเกษตรวิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์และสอบผ่านภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไป 2. ตำแหน่งนักวิชาการเผยแพร่ปฏิบัติการ 3 อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขานิเทศศาสตร์สาขาสารสนเทศศาสตร์และสอบผ่านภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไป 3. ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ 4 อัตราวุฒิปริญญาตรีในสาขาบัญชีบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และสอบผ่านภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไป 4. ตำแหน่งนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงานวุฒิปวส ในสาขาเครื่องกลเทคนิคการผลิตเทคนิคโลหะเขียนแบบเครื่องกลช่างกลการเกษตรและสอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไป 5. ตำแหน่งนายช่างเทคนิคปฏิบัติงาน 1 อัตราวุฒิปวส ในสาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและวิดีทัศน์สาขาการถ่ายภาพและมัลติมีเดียสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศและสอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไป 6. ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน 10 อัตราวุฒิปวสทุกสาขาวิชาและสอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไป 7. ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน 2 อัตราวุฒิปวสทุกสาขาและสอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไป 8. ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน 1 อัตราวุฒิปวสในทุกสาขาวิชาและสอบผ่านภาคกในระดับปวสขึ้นไปนะครับ การรับสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 17 ธันวาคม 63 ถึง 8 มกราคม 64 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ doae.thaijobjob.com/ นะครับตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ